ผมวุฒิพงศ์ ลี้ตระกูลนะครับ ครับเป็น composer ครับ เคยแต่งเพลงให้หนังสารคดีไหมไม่เคยครับอันนี้คือเรื่องแรกที่เป็นแบบหนังยาวขนาดนี้อะไรเงี้ยครับฮะใช่ครับปกติก็คือจะแต่งเพลงประกอบให้หนัง fiction ทั่วไปอะไรเงี้ยครับ การแต่งเพลงให้หนังสารคดีกับหนัง fiction แตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับความยากมันก็แตกต่างกันอย่างถ้าเป็นสารคดีนี่คือเราก็ต้องทำเพลงให้มันกลมกลืนกับหนังมากมากมากเลยอะแบบว่าเป็นเรื่องเดียวกันยิ่งเป็นเพลงที่เกี่ยวกับข้าวเกี่ยวกับชนบทมันก็เป็นเรื่องที่แบบท้องถิ่นมากๆอะฮะเราก็ต้องทำเพลงให้มันแบบกลมกลืนกับหนังอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นหนังพวก fiction มันจะแบบบางทีเราต้องใช้เพลงช่วยเพื่อ ให้หนังมันแบบจะเศร้าแล้วนะจะดีใจอะไรเงี้ยมันก็จะต่าง แรงบันดาลใจก็ได้เยอะเลยครับในหนังเรื่องนี้แบบมีสิ่งที่แบบเราไม่เคยเห็นอยู่เยอะมากก็เลยแบบเหมือนกลายเป็นว่าแบบดูหนังแล้วแบบเอ้ยแม่งมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยมี พวกตะไลพวกอะไรเงี้ยเราไม่เคยเห็นของจริงทั้งที่แบบเป็นของที่อยู่ในบ้านเราเองแท้ๆอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราแบบจะทำยังไงให้เพลงของเราอ่ะมันอยู่ร่วมกับภาพพวกนี้ได้อะไรเงี้ยฮะเราก็เลยพยายามแบบใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้านมากที่สุดแบบเพื่อให้มันกลมกลืนกับความเป็น คันทรีความเป็นแบบลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผสมผสานไงให้รู้สึกถึงแบบความเป็นร่วมสมัยใช่ไหมฮะอย่างเครื่องดนตรีของไทยเรามันก็เหมือนแบบว่าพิณตะล้อซอซึงมันจะมีความชัดของมันอยู่แล้วอะเล่นพิณก็จะสำเนียงก็จะนึกถึงอีสานอะไรอยู่แล้วเงี้ยเราก็เลยเอาพวกนี้มาใช้พอมาใช้แล้วแบบมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบเอ้ยแม่งดูชาวบ้านและดูเป็นท้องถิ่นแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาบวกกับดนตรีสากลดนตรีเครื่องดนตรีพวกกลองพวกเบสพวกอะไรเงี้ยครับพอเราเอามาผสมผสานมันก็จะช่วยให้แบบกลมกลืนไปกับหนังด้วยเลย ชอบเพลงไหนมากที่สุดในหนังเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็เป็นซีนที่ถ่ายมุมสูงครับ Bird Eye View ที่แบบเป็นทุ่งนากว้างๆแล้วก็ เพลงนี้เราใช้พิณอีสานแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เสียง delay เสียง reverb อะไรเงี้ยให้มันแบบฟุ้งๆลอยๆอะไรเงี้ย คือโดยส่วนตัวเราชอบเพลงที่มันเป็นบรรยากาศอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ พอมันมาอยู่กับภาพของพี่ต้อยด้วยมันเลยแบบโอ้มันสวยดีอะไรเงี้ยครับ ชอบซีนไหนมากที่สุดก็น่าจะเป็นซีนปั้นใช่ไหมฮะที่ปิ้งข้าวจี่ใช่ไหมฮะ มีคุณป้าเขาร้องเพลงนะฮะโอ้ผมชอบซีนนั้นมากเลยเราว่ามันไม่ต้อง ไม่มี acting อ่ะ <laughs> มันไม่ต้องแสดงมันไม่ต้องมันเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากดูเสร็จปุ๊บจะจำฉากนี้ได้ น่าจะจำฉากนี้ได้พอมากกว่าตาไลอีกด้วยซ้ำแบบสำหรับผมนะฮะมันกลายเป็นว่ามันเปิดโลกทัศน์ของเราเอง เหมือนได้เห็นในสิ่งที่ทั้งที่มันเป็นบ้านเราแท้ๆแต่ทำไมเราถึงแบบ ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีอยู่ถ้าไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ฮะคุณจะแบบคนที่มาดูจะรู้สึกแบบโอ้มันมีตรงนี้ด้วยเหรอมันมีตรงนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย ผมว่าควรมาดูอะฮะมันเป็นมากกว่าหนังสารคดี มัน ภาพสวยแล้วมันเป็นหนังที่ดีครับก็อยากให้ลองมาดู